สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องNAMOวังน้ำเขียวนะคะ
ไวน์ผลไม้นะคะ ไวน์เพื่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ ยำรวมแซ่บนัวนะคะตกละ25 บาทขนมโดนัทนะคะ3 ชิ้น 10นะคะ นี่ แม่ค้าของเรานะคะมาอุดหนุนด้วยนะคะ มีน้ำผลไม้สดนะคะน้ำสตรอเบอรี่น้ำส้ม น้ำมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศร้านค้านะคะที่อยู่ในโดมนะคะ ในงานเบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะครั้งที่ 22 นะคะที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่จำหน่ายผ้านะคะผ้าคลุมเตียง เราพาชมไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อตรงนี้สวยเลยนะคะ <laughs> ฟองสบู่นะคะเด็กๆชอบนะคะ เสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้นะคะแมคคาเดเมียอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์ ไร่สุริยะนะคะ ผ้าขาวม้านะคะชาหอมหมื่นลี้นะคะชาหอม ข้าวเหนียวลืมผัวหอมนุ่มนะคะ เครื่องจักสาน ผ้ามัดยอมนะคะ ผ้ามัดยอม สวยนะคะ เวทีมวยนะคะวันนี้มีมวยนะคะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ มวยน่าจะเริ่มประมาณช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ใช่ เสื้อคนเยอะมาก กะหล่ำปลีโลละ25นะคะมะละกอ3 โล 100นะคะ มีกล้วยนะคะ บรอกโคลี ยิงข้าวเกรียบเห็ดหอม น้ำผักผลไม้ปั่นนะคะ ครัวเจ๊ใหญ่น้ำผลไม้บุฟเฟ่59 บาทนะคะ ผลไม้ดองนะคะ มีจำหน่าย อะวคาโดนะคะสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ <laughs> ไวน์นะคะ ผลไม้อบแห้งนะคะผลไม้อบแห้งสตรอเบอรี่ ของวังน้ำเขียวนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในโดมนะคะ เป็นสินค้าที่มาจำหน่ายในงานเบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะ วันนี้NAMOวังน้ำเขียวพาทุกท่านเดินชมนะคะ อันนี้ละมุด อันนี้หวาย
ไอชิมฟรีนะครับ มีเหล้าสมุนไพรนะครับผม
หวายชิมฟรีนะคะ
เหมือนเงินฟรีไม่เหมือนใครที่นี่ครับ
ค่ะ ขายดีร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณนะคะ มีผักด้วยนะคะ มีผักมีแครอท นะคะ เยอะมากนะคะ ได้ลุงเที่ยง ผักปลอดสารพิษนะคะ กะหล่ำหัวกลมนะคะ นี่ได้ลุงเที่ยงนะคะ มี คอสเบบี้คอสนะคะ ผักไร้สารนะคะ มีไวน์นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ป้าปอยเห็ดทอดนะคะ ป้าปอย ฝั่งนู้นนะคะ เห็ดทอดป้าปอย ถุงละ50 บาทนะคะทอดสดๆเลยเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทองทอดนะคะ ลำไยนะคะลำไยสดๆน้ำลำไยก็มี นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวัน เมล็ดทานตะวัน ไวน์นะคะ
พี่น้ำผลไม้มีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะค่ะ น้องก็ให้ชิมไวน์ไม่เป็นไร เห็ดออริจินะคะ กระหล่ำดาวแรดิสนะคะ ผักนะคะผักปลอดสารพิษของวังน้ำเขียวนะคะ อันนี้มีทุกอย่างเลยนะคะ หอมกระเทียมก็มีแครอท baby แครอท มีร้านไวน์นะคะ ร้านไวน์ ร้านนี้น้ำองุ่น
รำไรว่าไป
ปลาส้มไร้ก้าง
ที่จำฝังตรึง
สตรอเบอรี่นะคะ
ถึงดวงดาวที่มา
ฝั่งโน้นนะคะ
เคยเป็นที่เคย
ปลาส้มไร้ก้างนะคะปลาร้า
โฮโฮโฮละโน บากลาเอ๋ย เกิดมาทุกมันอยากให้บ่อิ่ม นี่เขากรุงเทพเหลือแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
ร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ
ได้แต่ท่าแต่คอยพวกเจ้าหันลา
ของ กลุ่มคนพิการนะคะ
คนที่บ้านก็รู้ มันใจไม่เคยท้อเรายังเห็นอยู่
กาแฟขี้ชะมด นะคะ
ที่ของ
น้ำของ
สิ่ง
ทอมคอฟฟี่
จะกลับ
เป็นไฟรายนะคะเป็นไฟราย and cheese ball รวม box set นะคะข้างบน นะคะ บาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิวหมาล่า หมาล่าบาร์บีคิว ไอศกรีมกะทิสดนะคะ ขาลัดสลักใด ค่ะมีน้ำปั่น กาแฟโบราณค่ะจำหน่าย น้ำลำไยค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าหน้าคุ้นๆนะคะ วันนี้มาขาย
กล้วยทอดโมเดลค่ะ
กล้วยทอดโมเลนะคะวันนี้มาขายไม่ขายเสื้อผ้านะคะ <laughs> วันนี้มาขายน้ำ <laughs> วันนี้มาขายน้ำนะคะ แม่ค้าเพื่อนกันนะคะเพื่อนกัน กล้วยตากนะคะ โอเคมีท็อปปิ้งนะคะสตรอเบอรี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนะคะ
แวะดูแวะชมก่อนนะคะ แวะชิมก่อนได้ค่ะ
เนื้อเสียบไม้เนื้อพลยางคำ ลูกชิ้นโคขุน เครปโตเกียว น้ำอัดลมโบราณ ขออนุญาตนะคะ น้ำอัดลมโบราณ มีร้านนี้นะคะ ทุกรสเลยนะคะแก้วละ25 บาท องุ่นมะนาวโคล่าซาสีบวยกล้วยสละสับปะรดส้มบูฮาวาย นะคะครีมโซดาแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ ลิ้นจี่แคนตาลูปน้ำผึ้งมะนาวชาพีชยาคูโอ้ยครบรสนะคะร้านนี้นะคะ อยู่ในโดมนะคะอยู่ในโดม อยู่ในโดมจำหน่าย เครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่ม จำหน่ายเครื่องดื่มนะคะอยู่ในโดม ร้านน้ำปั่นนะคะน้ำปั่น กัญญานะคะ กัญญากาแฟสด ห่อหมกทะเลนะคะ ห่อหมกทะเลย่างนะคะมาดูห่อหมกทะเลนะคะย่างบนนู้นหอมมากเลยค่ะ กุ้งไข่ปูม้านะคะเนื้อปูทะเลรวมปลากระพง น้ำสับปะรดน้ำลำไย นะคะโกยากินะคะทาโกยากิโกยากิ ปลาหมึกปูอัดกุ้งยำสาหร่ายไส้กรอก <laughs> ผัดหมี่นะคะผัดหมี่กล้วยแขกนะคะ กล้วยปิ้งนะคะกล้วยปิ้งข้าวโพด น้ำมะพร้าวนะคะน้ำปั่นนะคะ เกี๊ยวหมูบีลักกี้นะคะ โบโลน่าเห็ดเข็มทองนะคะมีน้ำด้วยนะคะ มีลูกชิ้นทอดนะคะ ไดฟุกุสตรอเบอรี่นะคะมีไดฟุกุ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแม่พิมพานะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำ อาหารตามสั่งนะคะ มีชะมดด้วยนะคะ ชะมดนะคะ ขี้ชะมด กาแฟขี้ชะมดนะคะกาแฟขี้ชะมด
กาแฟขี้ชะมดนะครับปลูกเองเลี้ยงเองขายเองครับ
แต่ ขายเองนะคะ นี่นะคะอยู่ในขวด
ของหมู่บ้านเนี่ย 2,000 ถ้าล็อกข้างใน 4,500 ครับ
ชาวบ้านวังน้ำเขียวนะคะเลี้ยงเองปลูกเองขายเองนะคะกาแฟขี้ชะมดนะคะ
15 วันครับ
กาแฟมีร้อนมีเย็นนะคะบ้านชาววัง นะคะอันนี้เป็นชะมด นะคะ กำลังนอน ได้รางวัลมาด้วยนะคะ มีจำหน่ายเสื้อผ้านะคะของที่ระลึก จากวังน้ำเขียวนะคะด้านนี้เป็นหมวก นะคะ ด้านนี้เป็นมุมเกษตรนะคะเกษตร ของฝากจากเกษตรกรนะคะเป็นกล้วย มีพริก ข้าวโพดปิ้งนะคะ ค่ะนี่เป็นเกษตรกรของ หมู่บ้านเรานะคะของวังน้ำเขียวนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวนะคะมะพร้าวปั่น มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศสีทองมะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศ โซราริโนนะคะ ผักไร้สารนะคะผักไร้สาร ที่ชาวบ้านปลูกเองขายเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวยมากนะคะตลาดเกษตรกรอำเภอวังน้ำเขียวนะคะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ นักท่องเที่ยวที่มานะคะเนี่ยค่ะอยู่ด้านหน้าเลย นะคะ สินค้าจากเกษตรกรวังน้ำเขียว เมล็ดพันธุ์คอสมอสมีจำหน่ายนะคะ ต้นเบญจมาศนะคะ ก็มีจำหน่ายนะคะสวัสดีค่ะ สายไหมนะคะขายดีนะคะ แล้วก็ขนมน้ำตาล น้ำตาลปั้นนะคะ ไวน์ชุมชนนะคะชิมฟรี ไวน์ชุมชน ไวน์ท้องถิ่นนะคะ สินค้าโอท็อปนะคะสินค้าโอท็อป ตุ๊กตาแม่เหล็กค่ะ
วันนี้ฟาร์มมาเองนะครับ
สินค้าโอท็อปนะคะ
300 เดียวจ้า
มะเขือนะคะมะเขือยักษ์ มูลไส้เดือนแท้นะคะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ตรงซุ้มนี้นะคะ สมาคมพัฒนาอาชีพคนพิการ วังน้ำเขียวนะคะสาขาวังน้ำเขียว จำหน่ายแคนตัสนะคะ อันนี้เป็นไวน์นะคะ ไวน์เยอะมากนะคะแหนมเห็ดแม่หนุ่ยนะคะข้าวเกรียบสามรสนะคะ ข้าวเกรียบนะคะขมิ้นขาว ไซมัสคัส น้ำองุ่นนะคะ มีองุ่นไร้เม็ดนะคะ องุ่นไร้เมล็ดนะคะ
ไร้เมล็ดจ้ะ กล่อง140 บาทค่ะ
140 บาทนะคะ
น้ำองุ่นอร่อยมากครับสุดยอดเลย
อันนี้การันตีนะคะ
3 ขวด 100
3 ขวด 100นะคะอันนี้ลูกค้าการันตีเองนะคะ ไม้ประดับนะคะไม้ประดับ ตกแต่งที่บ้านนะคะ อยู่ในซุ้มนี้นะคะในซุ้มนี้นะคะ ดูรอบๆนะคะ ไอศครีมฟ้าใส ขมิ้นแก่นตะวันขมิ้นขาว
ลองชิมดูก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็มีจ้ะ
มาอุดหนุนด้วยนะคะอยู่ตรงมุมนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะคะ เข้ามาอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ หลังซุ้มเกษตรกรนะคะ ซุ้มเกษตรกรด้านหลังนะคะ
ช่วยคนวังน้ำเขียวนะคะ เป็นชาก็มีนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแก่นตะวันทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นหัวสดเป็นดองก็มีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้เนี่ยชิมก่อนได้นะเนี่ยจิ้มกับน้ำสลัดแก่นตะวันอร่อยอร่อยลองชิมดูค่ะ
แก่นตะวันอร่อยมากนะคะ ชิมแล้วนะคะ
ก็อร่อย
ชิมแล้วอร่อยมากนะคะ
โลละ80 บาทจ้ะนี่เรา
ด้านนี้เป็น
คุณครูให้คำปรึกษาอยู่นะคะ เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษ
ศูนย์การศึกษาพิเศษนี่คุณครูนะคะ
หน่วยบริการ
ผลงานชิ้นเดียวในโลกนะคะให้ดูนะคะ นี่นะคะ กระเป๋ากระจูดเพ้นนะคะ กระเป๋าเพ้น
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง NAMO วังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ตลาดชุมชนบ้านสุขสมบูรณ์ นานาฟาร์มแซ่บนะคะ